สวัสดีครับคุณหนูหนูครับ คุณหนูหนูมาฝึกผันวรรณยุกต์กันนะครับ รออัวรัว รัวอีกรั่ว รัวโทรั้ว รัวรั่วรั้ว พอแอแพ แพอีกแพร่ แพโทแพ้ แพ แพ่แพ้ มอไอ ไม ไมเอกไม่ ไมโทไม้ ไม่ไม่ไม้ ชอไอชัย ชัยเอกใช่ ชัยโทใช้ ชัยใช่ใช้ ลอเอาเรา เราเอกเล่า เราโทเล้า เราเล่าเล้า นออำนำ นำเอกนำ นำโทน้ำ นำน่ำน้ำ รอเอ เร เร เอกเร่ เรโทเร เร เร่ เร ฟอเอือ เฟือ เฟือเอก เฟื้อ เฟือโท เฟื้อ เฟือ เฟื้อ เฟื้อ พอเออ เพอ เพอเอก เพ่อ เพอโท เพ้อ เพอ เพ่อ เผอ ยออู ยู ยูเอก โย่ โยโท โย้ โย โย่ โย้ ชอแอ แช แชเอก แช่ แชโท แช้ แช แช่ แช้ มออือ มือ มือเอก มื่อ มือโท มื้อ มือ มื่อ มื้อ ลออ ลอ ลอเอก ล่อ ลอโท ล้อ ลอ ล่อ ล้อ มอโอ โม โมเอก โม่ โมโท โม้ โม โม่ โม้